ต่อไปเป็นลายหวายทวินตะกี้เนี่ยมันหกบาทใช่ไหมห้าองค์ซ้อมีไซส์น้ำหนักของห้าบาทด้วยนะคะเอ่อใส่ให้ชมนะคะใส่ให้ชม นะ อันนี้ห้าองค์เนาะ เออเสียบตรงนี้นะคะ นะแล้วก็ตะกี้ที่เราเขาไม่ได้เอาให้ดูเนี่ยมันเป็นลายเบนใช่ไหมแต่อันนี้เขาเรียกว่าลายสี่เสาสี่เสาแต่ไม่ใช่เป็นสี่เสาตันนะเป็นสี่เสาโป่งเล็กนะคะถ้าสี่เสาตันมันจะเป็นแนวประมาณนี้ลูกค้ามันจะเป็นองค์มันจะเป็นเส้นเล็กๆแบบเนี้ยนะคะแต่อันนี้เป็นหกเสานะอันนี้สี่เสาโป่งเล็กห้าองค์อาใส่ให้ลูกค้าดูนะคะ อันนี้คือห้าองค์นะลูกค้า นะคะ ต่อไปค่ะ ห้าองค์ต่อนะคะห้าองค์ห้าบาทนะคะหวายอิตาลี นะคะตะกี้เป็นเป็นเก้าองค์ไปแล้วหวายอิตาลีห้าองค์ค่ะใส่ให้ลูกค้าดูหน่อยค่ะ มือถือซ้อนอยู่ไหน ต่อไป ห้าองค์นะคะ detail แน่นๆจัดๆลูกค้าขาห้าองค์นะ นี่ค่ะ มีนา ลูกค้ามีนาสวยมากปกติมีนาเขาก็ทำกันแค่อยู่ที่ประมาณองค์เดียวเนาะอย่างเต็มที่ก็สามองค์อันนี้ห้าองค์นะลูกค้าค่ะว่ะมีนาค่ะ มีนาห้าองค์ค่ะ
หนูมาทำงานนี่แหละค่ะเพิ่งเคยเห็นมีนา
เออเพิ่งทำ
มีนาสามองค์มีนาห้าองค์
อ่านะคะมันเยอะไปหมดเลยลูกค้าค่ะเห็นไหมสวยไหมสวยมากนะคะอ่ะถอดออกมาก่อนค่ะเดี๋ยวลูกค้าจะมึนตาแตกนะคะจะให้ลูกค้าดูนะคะอืมนะทวนอีกครั้งห้าองค์นะคะ หวายทวิน นะคะห้าองค์ หวายอ่ะหวายอิตาลี นะคะห้าองค์ สี่เสาโป่งเล็ก นะคะห้าองค์ มีนา นะคะต่อไปยังไม่หมดค่ะลูกค้า ห้าองค์หกเสาตันค่ะใส่ให้ลูกค้าดูเลยค่ะ นี่คือห้าองค์หกเสาตันนะคะจะอยู่ที่ประมาณนี้นะ อืมประมาณนี้หกเสาตันนะคะอ่ะถอดเลยค่ะ ต่อไปห้าองค์ เกร็ดมังกรอู้ปกติมันไม่มีเลยนะลูกค้าลายเนี้ยสั่งนานมากเส้นนี้คือสั่งแบบสามเดือนจริงๆเกล็ดมังกรนะคะเป็นลายที่สั่งทำยากมากจริง นะคะ เกร็ดมังกรเอาไว้ตรงเหนือปกคอหน่อยค่ะไว้ตรงเหนือปกคอหน่อยให้ลูกค้าเห็นความยาวความยาวจะสวมคอนะคะลูกค้าสวยมากห้าองค์คือหลังๆมานี้ลูกค้าห้าองค์เยอะมากหน้าร้านแล้วเลี่ยมพร้อมครบเซตกันเลยนะคะนะคะต่อไปถอดเลยค่ะต่อไปห้าเอ่อไม่ใช่ห้าองค์ต่อไปห้าองค์นะคะลูกค้าลายนี้ค่ะ ออลายกระดูกมังกรห้าองค์ค่ะให้ซอก่อนเพราะเขาจะโอเวอร์อออีกที ห้าองค์นะคะลายกระดูกมังกร นะคะ แล้วก็ซอแถมให้อีกอันหนึ่งนะคะ ห้าองค์หน้า แล้วก็ต่อด้วยอีกหนึ่งองค์หลัง นะคะลายซีตรองแต่เส้นนี้เนี่ยสำหรับคนตัวเล็กหน่อยไม่ชอบยาวมากนะคะสวมคอได้แต่ไม่ชอบยาวมากอะ ซีตรองหกองค์นะอันนี้หกองค์หกองค์ เอาเหนือปกคอหน่อย นะคะก็จะอยู่ประมาณนี้กำลังสวยนะคะกระดูกมังกรกับซีตรองนะคะแล้วก็ตันๆนะหกเสาตันแล้วก็เกร็ดมังกร นี่แค่ห้าองค์นะเธอเยอะมากเยอะจริงฉันว่าเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วฉันพูดเลยนะ เยอะที่สุดในประเทศไทยจริงๆเนาะเฮียเนาะว่าไหม ต่อไปค่ะ ซ้อนไล่ถี่ไปอีกนะคะ ลายเบนซ์ซ้อนไม่พูดถึงแล้วนะซ้อนไปลายอื่นบ้างนะคะ ลายนี้ค่ะเกร็ดดาวหรืออะไรก็แล้วแต่หรือเกร็ดมังกรนะคะเป็นหัวมังกรสไตล์แบบลงยา นะคะลงยาสุโขทัยสไตล์นี้เลยนะคะให้น้องใส่ให้ชมค่ะ อันนี้เราพูดไปยังเนี่ย
พูดไปแล้ว
นะสุโขทัยอะถอดค่ะ ต่อไปอันนี้เป็นลายหวายนะคะหวายหวายถักๆนะคะยืดหยุ่นดีหวายถักๆยืดหยุ่นดีนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้เลยนะคะเป็นสามองค์นะคะสวยๆอย่างนี้เลยอ่ะให้น้องใส่ให้ชมค่ะ อืมไป
น้องน้องเตะน้องเตะ
นะคะ อ่ะหวายสามองค์นะมีต่อนะคะลูกค้า ต่อไปลายผล ลายกระดูกมังกรสามองค์ค่ะ
ปังมันไม่แน่นปังมันไม่แน่น
สลางมันเดินเตะ อืมสลางเดินเตะ ต่อไปลายคริสติน่าสามองค์ค่ะคริสติน่า อ่าพาร้านก็มาง่วงก่อนได้ไหมอะ
ไม่ปักอันนั้นบ้างเลยอะ
เกร็ดมังกรนะคะสามองค์ เอออุตส่าห์ทำให้นะลืมเลยอ่ะ
สินค้าใหม่
ไหนไว้ สินค้ามาใหม่ อ่ะเกล็ดมังกรค่ะ หกเสาโป่งเล็กนะคะ อ่ะแกะออกมาเดี๋ยวมันจะดูไม่รู้เรื่อง นะคะ อ่ะซ้อนรีวิวอีกทีนะคะลายที่มาใหม่นะคะหัวมังกรเกร็ดดาวสามองค์ ยืนให้ซอทีละเส้นเหรอ เกล็ดมังกรนะคะเกล็ดมังกรนะคะสามองค์ กระดูกมังกร สามองค์ หกเสาโปร่งเล็กสามองค์ หวาย สามองค์คริสติน่าสามองค์ ต่อไปค่ะลายนี้ค่ะลูกค้าลายทาโร่ นะห้อยได้สามองค์เลยนะคะสวยๆเลยมีความยืดหยุ่นทิ้งตัวดีมากนะคะอ่ะลองค่ะ ทำไมไม่ให้มันเล่นอะเป็นไร ไม่ได้ให้ใครหรอก ชุดใหญ่เหรออ๋อต่อไป นะคะลายหวายค่ะลูกค้า ลายหวาย อิตาลีสามองค์ คือไปเล่นข้างบนได้ไหมล่ะ เล่นข้างบนได้ไหม ได้ไปเลย ต่อไป ลายอันนี้ค่ะ หวายสอดไส้นะคะอีกลายหนึ่งนะคะลายนี้ซอแนะนำสวยเช่นเดียวกันนะคะสามองค์ค่ะ ซ้ำกันบ้างไหมเนี่ยพูดไปพูดมานะคะหกเสาตันสามองค์ค่ะ คดกิจค่ะเขามีคดกิจนะคะ สามองค์ค่ะ แล้วซอก็มีคดกิจตันๆด้วยเหมือนกันนะแต่ว่าอันนี้ตันกว่าห้าองค์ค่ะลูกค้า ห้าองค์อันนี้ห้าองค์นะ ใส่เทียบให้ดูเลย เยอะอ่ะพูดจนเหนื่อย จะพูดทั้งร้านเลยใช่ไหมคะ โอเคนะคะลูกค้าเดี๋ยวซอขอซูมเข้าไปที่สร้อยคอน้องจะได้ไม่ต้องถอดไปถอดมาแล้วตอนนี้นะคะ ลายนี้นะคะเป็นลายที่มาใหม่นะคะสวยมากหวายอิตาลีนะคะทาโร่ หกเสาตัน คดกิจนะคะแบบโปร่งเล็ก แล้วก็คดกิจตันห้าองค์นะคะมีสามแล้วก็มีห้าองค์เส้นหนึ่งนะคะอ่าใครชอบแบบไหนมาลองค่ะหน้าร้าน ต่อไปเราดูกันสององค์